มะขามคางคกผลไม้ไร้ค่าที่นักเรียนนำมากินพักกลางวัน สู่แยมนางอายที่อร่อยคว้ารางวัลระดับเหรียญทอง ในการแปรรูปอาหารระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 72 ระดับประเทศที่ผ่านมา ที่โรงเรียนบ้านโคกทราย ตำบลโพรงจระเข้ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรังนะคะ นักเรียนชั้น ป.5 และ ป.6 พร้อมด้วยคุณครูไปเก็บผลมะขามคางคกที่สวนหลังโรงเรียน และหลังบ้านของนักเรียนเพื่อนำมาทำเป็นแยมนะคะ ก่อนอื่นต้องมาทำความรู้จักกับมะขามคางคกกันก่อนนะคะว่า ชื่อที่เรียกกันในจังหวัดตรัง สตูล ส่วนทางจังหวัดอื่นนะคะ ก็จะมีชื่อเรียกต่างๆกันไป เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงกลางนะคะ พบมากทางภาคใต้และภาคกลางของไทย ผลแก่ใช้รับประทานสด หรือนำไปต้มน้ำตาล ทำเป็นสลัดผลไม้ ผลสุกใช้รับประทาน เปลือกต้นและรากนะคะ ใช้รักษาโรคเกี่ยวกับเลือด ด้วยแนวคิดของนางสาวปิยดาทองขวิดนะคะ ครูน้ำครูประจำชั้นป.1 ที่ได้กินมะขามคางคกที่นักเรียนนำมากินที่โรงเรียน รู้สึกชอบในรสชาติและเนื้อสัมผัส จึงได้ศึกษาและทดลองแปรรูปมะขามคางคก เริ่มจากการทำน้ำมะขามคางคกจี๊ดจ๊าดก่อนนะคะ แล้วก็แยมมะขามคางคก สุดท้ายแล้วแยมเป็นที่ถูกใจของบรรดาคุณครูและนักเรียนมากที่สุด เลยมีการทำแยมมะขามคางคกออกมาแข่งขัน และให้นักเรียนขายเป็นรายได้เสริมระหว่างเรียน ขั้นตอนการทำนะคะ เริ่มจากนำมะขามคางคกมาล้างแล้วปอกเปลือกออก ผ่าซีกเอาเมล็ดออก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนจะตั้งไฟ แล้วต้มด้วยไฟกลาง 20 นาที จะได้เนื้อมะขามที่นิ่ม ก่อนจะปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำตาลโตนด เกลือและผงเปกตินนะคะสำหรับทำแยม ตามสูตรของครูน้ำ จากนั้นนะคะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆอีก 5 นาที ยกขึ้นจากเตาและตักบรรจุขวดทันที เพื่อให้แยมชวนรับประทาน ครูน้ำได้ตั้งชื่อใหม่ว่าแยมนางอายนะคะนำมาทากับขนมปังปิ้งจะอร่อยมาก จะได้รสสัมผัสของความกรอบจากขนมปัง ความหวานอมเปรี้ยวของมะขามนะคะ และกลิ่นหอมเฉพาะของมะขามคางคก ชวนให้น่ารับประทาน ทานคู่กับน้ำชาหรือกาแฟร้อนๆจะเข้ากันมากเลยนะคะ
อร่อยค่ะ ชิมเลยค่ะ อร่อยจริงอ่ะ มันจะตื่นเต้นเลยค่ะ
เอาไฟยาวเอา
เป็นตอนเช้า
ร่อยไหม
ร่อยมากเลยครับ
ชุบเอากุ้ยมาเร็วนะ
ไอ้พวกแต่ไม่กว่าย่างตอนไหนได้กิน
คุณครูครับในส่วนของการนำแยม นางอายจากการใช้มะขามเนี่ยครูได้แนวคิดยังไงครับเริ่มจุดเริ่มต้นเนี่ย
อ๋อค่ะ ได้แนวคิดจากการที่นักเรียนพา ผลมะขามคางคกมาค่ะ ตอนแรกคุณครูก็ยังไม่รู้จักนะคะว่ามันคือมะขามคางคก แต่ว่าเด็กๆเรียกพื้นถิ่นว่าชื่อมะขามคางคก คุณครูก็เลยไป search ใน Google ค่ะ ก็เลยพบว่าเป็นชื่อมีชื่อนางอาย มีชื่อนำนำมีชื่อนำภาวา คุณครูก็เลยคิดทำแยมขึ้นมาค่ะ ให้ วัยรุ่นให้คนรุ่นใหม่ที่จะชอบทานขึ้นเป็นทางเลือก เพราะว่าจากผลเดิมของเขาเป็นผลที่ขลุกขลักค่ะดูไม่น่ารับประทานไม่น่ารัก ก็เลยเปลี่ยนรูปเป็นแยมเป็นให้เข้ากับคนรุ่นใหม่ค่ะ ก็เลยใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่งคือว่านางอายค่ะ ดูน่ารักดีก็เลยกลายเป็นแยมนางอายในวันนี้ค่ะ
ครับในส่วนของชิ้นงานตัวนี้ครับคุณครูได้นำประกวดไงบ้างครับ
นำประกวดในงานวิชาการหัตถกรรมค่ะ ของระดับประเทศค่ะ ได้รางวัลที่1มาค่ะ ชนะเลิศค่ะ
ในส่วนของ มะขามคางคกเนี่ยนอกจากจะทำแยมแล้วทำอย่างอื่นได้ไหมครับ
ที่เราทำนะคะ เราทำ น้ำพริกค่ะทำแช่อิ่มค่ะ ทำจี๊ดจ๊าดทำน้ำผลไม้ค่ะ แล้วก็ มี
ครับแล้วในส่วนของ มะขามคางคกเนี่ยทางโรงเรียนมีการส่งเสริมที่จะให้นักเรียนปลูกมากขึ้นหรือว่าจะมีการต่อยอดยังไงบ้าง
ค่ะ มีการนำเมล็ดมาเพาะค่ะใช้วิชาของเกษตรค่ะ ให้เด็กๆรู้จักการเพาะขยายพันธุ์ค่ะ แล้วก็นำไปขายที่ตลาดนัดชุมชนค่ะ
ถ้าสนใจที่จะชิมแยมนี่ทำไงได้บ้าง
มาชิมที่โรงเรียนได้เลยค่ะ หรือว่าสั่งทางเพจของโรงเรียนได้เลยค่ะ นักเรียนมีขายค่ะ
โอเค